ที่บางคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วเอนไซม์เนี่ย มันคืออะไร ถ้าฟังอย่างนี้คนก็ งงๆนะฮะแต่ถ้าเราก็เคยเห็นอยู่แล้วอย่างท้องอืดท้องเฟ้อ <laughs> ใช้เอนไซม์กินเข้าไปแล้วโล่งสบาย ถ้าผมพูดภาษาชาวบ้านแต่ถ้าสื่อออกไปอันนี้ไม่ถูกนะครับผมจะเรียกว่าผู้ช่วยของน้ำย่อย ก็แล้วกันแต่จริงๆเอนไซม์เนี่ยมันคือช่วยให้กระบวนการ ในการเกิดปฏิกิริยาชีวเคมีสิ้นสุดและจบลงเป็นตัวเร่งเราจะเห็นหรือภาษาฝรั่งก็เรียกว่า catalytic เราจะเห็นง่ายๆว่า รถยนต์สมัยก่อนเห็นไหมออกวิ่งเลยท่อดำปี๋เลย <laughs> ยืนเหม็นหึ่มเลยแต่ในรถยนต์ในปัจจุบันนี้เขาก็ทั้งคันที่ช่างก็เรียกท่อ catalytic แปลว่ามันจะสามารถเผาผลาญไอ้ คาร์บอนหรืออะไรต่างๆที่จากเครื่องยนต์ให้สิ้นสุดและจบลงจนกลายเป็นน้ำ ยกตัวอย่างเช่นกุญแจ หนึ่งลูก นะครับลูกโตๆยังไงก็แล้วแต่ นะ เอนไซม์ก็คือเหมือนกับลูกกุญแจที่นี้ คนที่อยู่ในวงการจะรู้ จะมีกุญแจอยู่ดอกเดียวที่จะไขปุ๊บ แล้วสามารถบิดกุญแจนี้ออกมาได้ ไม่จำเป็นต้องเยอะเอนไซม์ก็คือปกติกุญแจมันอยู่มันอย่างเงี้ยแต่กุญแจที่เสียบพอดีปุ๊บไขปั๊บมันจึงจะออกมาได้ นะเพราะเอนไซม์ต้องเฉพาะเจาะจงที่มันจะเข้าไปทำปฏิกิริยาโปรตีนก็คือโปรตีนน้ำย่อยมันทำของมันอยู่แล้ว ซึ่งกระบวนการจุลินทรีย์ในธรรมชาติก็เช่นเดียวกันจุลินทรีย์ก็จะย่อย แล้วมันก็หลั่งเอนไซม์ของมันออกมาแล้วก็ช่วยตัวเองของมันย่อยร่างกายเราก็เช่นเดียวกันก็หลั่งเอนไซม์มาช่วยเกิดการย่อยให้อาหารสมบูรณ์แบบดูดซึมเข้าไป นะฮะผมจะเรียกภาษาของผมก็แล้วกันนะว่าเป็นผู้ช่วยของน้ำย่อยผิดหรือถูกก็ต้องให้ครูภาษาไทยลองคิดดูอีกทีแต่ว่าถ้าพูดในวิทยาศาสตร์มันยาวเพราะทุกคนฟังแล้วคือเข้าใจเอนไซม์ คือผู้ช่วยของน้ำย่อยอันนี้ไม่ถูกตามวิทยาศาสตร์นะ <laughs> ต้องย้ำตรงนี้นะครับแต่ว่าขอให้ชาวบ้านฟังแล้วเข้าใจ ในโลกนี้ถ้าไม่มีไขมันกับโปรตีน มันก็จะไม่ค่อยมีความสกปรก เห็นไหมฮะ ทุกวันนี้ เราล้างจาน เราต้องการล้างอะไรออก ข้าวเรากินมีอะไรก็มีพวกเนื้อ นมไข่ก็เป็นพวกโปรตีนถูกไหม ในเนื้อมีไขมัน เราเอาน้ำยาต่างๆไปล้างก็ล้างไอ้สองตัวที่ออกแค่ทีนี้น้ำยาต่างๆพอไปล้างมันก็ล้างออกไปเฉยๆพอเราได้จุลินทรีย์เราได้เอนไซม์ที่ย่อยโปรตีนกับไขมันเราจึงเอามาทำผลิตภัณฑ์ ขึ้นมาเพื่อในการทำความสะอาดตรงนี้ถ้าไม่มีสองตัวเนี่ยนะครับเราไม่ถึงความสะอาดในเรื่องของสารเคมีในเรื่องของไอ้สิ่งแวดไอ้สิ่งสกปรกในเรื่องของพวกโลหะหนักอันนั้นไม่เกี่ยวกับเรานะครับแต่ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงแรมร้านอาหารโรงพยาบาลมีอยู่สองตัว โปรตีนกับไขมันเป็นตัวหลักโดยใช้เอนไซม์เป็นตัวช่วยเร่งให้มัน ล้างให้ได้สิ้นสุดและจบลงและไม่ทำลายธรรมชาติ
คุณทราบไหมว่าทุกครั้งที่คุณทำความสะอาด คุณได้มีส่วนเพิ่มมลพิษให้กับโลกใบนี้ ซึ่งคนที่ได้รับผลกระทบก็คือตัวคุณเองและครอบครัว แต่ปัญหานี้จะหมดไป หากเราทุกคนหันมาเลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจากเอนไซม์ธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจากเอนไซม์ธรรมชาติ เป็นนวัตกรรมที่อาศัยเอนไซม์ธรรมชาติในการย่อยคราบสกปรก และกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ โดยไม่ทิ้งสารเคมีอันตรายใดๆ ไว้ในสภาวะแวดล้อม ในแต่ละวัน ทั้งโรงงาน โรงแรม ห้างสรรพสินค้า และโรงพยาบาล มีการทำความสะอาดและเกิดน้ำเสียที่ต้องบำบัดเป็นจำนวนมาก การบำบัดน้ำเสียเหล่านี้ ทั้งสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย ใช้ทรัพยากร และพลังงานที่เป็นสาเหตุหนึ่งของโลกร้อน การเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจากเอนไซม์ธรรมชาติ นอกจากจะช่วยให้เราทุกคนปลอดภัยจากสารเคมีแล้ว ยังช่วยลดต้นทุนให้กับองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการลดภาระในการบำบัดน้ำเสีย ช่วยยืดอายุการใช้งานเครื่องใช้ที่ถูกทำความสะอาด และลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในตัวผลิตภัณฑ์ ผลิต Bioway ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดคุณภาพสูงจากเอนไซม์ธรรมชาติ สามารถทำความสะอาดได้ตั้งแต่งานที่ต้องการประสิทธิภาพ และความปลอดภัยสูง อย่างเครื่องมือแพทย์ ทุกแผนกในโรงแรม งานเช็ดล้างเครื่องจักร จนถึงงานในครัวเรือน เช่นงานล้างทำความสะอาดบ้านทุกชนิด งานล้างรถ หรือแม้แต่งานหนักๆ อย่างงานทำความสะอาด และกำจัดกลิ่นจากผู้ป่วยติดเตียง ผลิตภัณฑ์ Bioway เป็นนวัตกรรมจากฝีมือนักวิจัยไทย ที่ได้รับการพิสูจน์คุณภาพ และได้รับความพึงพอใจจากลูกค้ามายาวนานกว่า 7 ปี สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อเราได้ในทุกช่องทางต่อไปนี้ค่ะ